สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาดูนะครับชมพู่นะครับเป็นชมพู่นะครับที่มีอายุนะครับ3ปีนะครับเริ่มออกลูกออกผลให้เห็นแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตรวจลูกไหนที่สมบูรณ์ก็จะใช้ในการห่อนะครับผมเป็นชมพู่ที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับผมท่านใดที่ ไม่มีหรือว่าท่านใดที่ชอบกินชมพู่นะครับลองมาดูคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็เข้ามาห่อชมพู่กันนะครับเลือกลูกดีๆนะครับลูกที่ สมบูรณ์นะครับเพื่อป้องกันแมลงนะครับหลายท่านที่กินชมพู่แล้วจะติดใจรสชาติหวานกรอบแช่เย็นๆก็อร่อยนะครับผมเนี่ยต้นนี้ออกหลายลูกดกมากเลยครับปีนี้เดี๋ยวต้องมาคัดลูกไหนที่สมบูรณ์ก็ห่อลูกไว้รับประทานนะครับผมนะครับเป็นชมพู่ที่มีรสชาติหวานกรอบมากครับต้นนี้อายุ3ปีนะครับออกลูกได้ดก ได้ดีนะครับผมต้นแข็งแรงนะครับผมสามารถ แช่ไว้กินอร่อยนะครับ